สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องใครๆก็ทำได้ Channel by yui กันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ยุ้ยจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์รถ Suzuki Celerio กันค่ะ หลังจากที่ยุ้ยได้ไปดูวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์ของรถ Suzuki Celerio กับรุ่นพี่นะคะ เขาบอกว่าเปลี่ยนเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ โดยไม่ต้องไปง้อช่างเลย เดี๋ยววันนี้ยุ้ยจะมาเปลี่ยนกรองแอร์ให้ดูกันค่ะ ว่าจะง่ายอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า ไปลงมือทำกันได้เลย อันนี้เป็นกรองแอร์ของรถ Suzuki Celerio นะคะ ยุ้ยสั่งมาจากใน Shopee นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่100กว่าบาทรวมส่งนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ หาซื้อกันได้เลย กรองแอร์อันนี้นะคะ เขาบอกไปที่ข้างกล่องว่าสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราก็เอาของออกจากลิ้นชักของเราก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ของหล่นค่ะเวลาถอดออกมา เราจะเห็นด้านข้างแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านให้เราบีบเข้าหากัน แล้วก็ปล่อยลงมาแบบนี้ค่ะ เอาออกง่ายมากๆ พอเราเปิดลิ้นชักแล้วแบบนี้นะคะ เราจะเจอกล่องกรองแอร์แบบนี้ เขาจะมีสลักด้านข้างแบบนี้นะคะ ให้เรากดลงนะคะ แล้วดึงออกมาค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ออกง่ายมากๆ แล้วก็ถอดออกมาแบบนี้ เราจะเห็นไส้กรองแอร์ คือตัวนี้นะคะ ให้เราดึงออกมาค่ะ อันนี้เป็นกรองแอร์นะคะ ที่คู่ตัวรถมาเลยตั้งแต่ซื้อค่ะ ดำมากๆ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นถาดพลาสติกรองแผ่นกรองแอร์ค่ะ แล้วก็นำไปทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำแผ่นกรองแอร์อันใหม่มาใส่ได้เลย เวลาใส่นะคะ ให้เราดูตัวลูกศรขึ้นแบบนี้ด้วยค่ะ หรือจะเอาตัวเก่านะคะ มาเทียบกันก็ได้ เราจะได้ใส่ไม่ผิดนะ นี่นะคะ ลูกศรขึ้นแบบนี้ ลักษณะกรองแอร์ตัวเก่านะคะ ที่คู่รถมาจะมีความหนามากกว่าอันใหม่ค่ะก็สามารถใช้ทดแทนกันได้ค่ะ
แต่
เพราะว่าราคาถูกช่วงนี้นะคะ
กว่า
ประเทศไทยของเราฝุ่นเยอะมากๆแนะนำให้เปลี่ยนกรองแอร์อย่างน้อย 2 เดือนครั้ง หรือว่า 3 เดือนครั้งก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับการที่เราใช้รถมากหรือน้อยค่ะ เพราะว่าราคากรองแอร์นะคะ ไม่ได้สูงมาก และเราสามารถเปลี่ยนเองได้ค่ะ เราก็นำแผ่นกรองแอร์ของเรานะคะ ใส่ลงไปที่ถาดกรองแอร์ค่ะ ก็จะใส่ได้พอดีแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำถาดกรองแอร์ใส่ลงไปในที่เดิมค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ โดยการเสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วกดสลักลงไปให้ดังแกรกค่ะ แล้วเราก็มาปิดลิ้นชักของเราเหมือนเดิม โดยการบีบด้านข้างแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการเปลี่ยนกรองแอร์บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย